เหมียวเหมียวหลับกันแล้วลูกเหรอ <laughs> กินข้าวกันตั้งแต่เมื่อเช้า หลวงปู่ไม่ได้เก็บกวาดเลยเพิ่งไปหา หมอมา พาน้องเหมียวไปหาหมอน้องเหมียวน้องหมาไปหาหมอมา กลับมาก็น้องเหมียวกันอยู่กันนี่กัน <laughs> กินนอนเล่นกันอยู่ในนี้ สองสหาย สองอนงสองอนงแยกกันอยู่ คนละกลุ่มคนละที่ เดี๋ยวปุยเก็บกวาดทำความสะอาดข้างในบ้านกันน้องเหมียวเนาะ เอากินกันเลอะเทอะหมดเลยกินกันเลอะเทอะหมดเลยเก็บกวาด ทำความสะอาดก่อน แม่เมียกินกันเลอะเทอะกินเสร็จแล้วไม่เก็บให้หลวงปู่เลย ไม่ช่วยหลวงปู่เก็บเลยเอาใครโยนโยนี้ <laughs> น้องเล็กเหรอ น้องเล็กสองสามสหายสามสหายอยู่ตรงนี้ เล็กสามสหายอยู่ตรงนี้ ลุกขึ้นมาแล้ว ลุกขึ้นมาแล้วจะเล่นแล้วจะเล่นแล้วไม่เล่นลูกนอนก่อนหลวงปู่ทำงานก่อนเนาะ ปู่เก็บกวาดตรงนี้ก่อนลูกนะโอ้ห้องน้ำอีกเยอะแยะเลย ห้องน้ำไม่ได้เก็บเลยรกหมดแล้วเต็มแล้ว เศษอาหารอีกถ้วยชามอีก เก็บกวาดกันลูกเนอะ อันนี้มานี่มาอุ้ย เก็บกวาดกัน รกรกเลอะเทอะเศษอาหารกินแล้วเก็บกันด้วย กินแล้วเก็บด้วยค่ะ เดี๋ยวอ้อนหลวงปู่ทำไมล่ะ อ้อนทำไม ไม่อ้อนไม่อ้อน ไม่อ้อนนะ เก็บแล้วเดี๋ยวกินใหม่แล้วอันนี้ใหม่อันนี้อาหารเก่าแล้ว อาหารเก่าแล้ว ตกกันทำไมทำไม ตกกันไม่ได้ ไม่ต้องตกกันไม่ต้องตกกัน อุ้ยใครกัน โอ้นี่ก็ขึ้นหลังประจำเลย ขึ้นทำไมอ่ะ โอ้ โอ้กูทำงานไม่ได้แล้ว นี่ก็ขึ้นนี่ก็ขึ้นทางนี้ โอ้ ต้องเรียกกันมาแล้ว เรียกกันมาแล้ว นะ ช่วยหลวงปู่ทำงานแล้วมากวนหลวงปู่ ลงมาแล้วลงมาแล้ว เล็บยาวอุ้ยไอ้ เจ้าเดิมเจ้าเดิม นี่ก็ขึ้นมาเยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทองหางยาว ทองหางยาวเหลือนี่ทองหางยาวอุ้ย สองสหาย สองอนง สองอนงมาขึ้นหลวงปู่ด้วยเอ้ยอ้อนอ้อนเหมือนกันอ้อนเหมือนกันอ้อนเหมือนกัน โอ้ไม่ได้ทำงานแล้วนี่ น่าทำงานแล้วสองอนงอ้อนเหมือนกันกินอ้อนเลยอ้อนอ้อนใหญ่เลย น้องเล็กก็อ้อนใหญ่เลย ปลูกกวาดบ้านมันรกบ้านมันรก เดี๋ยวจะจัดอาหารให้ใหม่ลูกเดี๋ยวจัดอาหารใหม่เนอะ กวาดก่อนนะลูกนะเก็บกวาดก่อนลูก ไม่ได้วางตอมไม่ได้วางตอม เร็ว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  เก็บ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  เก็บกวาดเก็บกวาดก่อน ห้องน้ำห้องท่าสกปรกหมดเลย ปู่ไม่ได้พักกันวันนี้ลูกเด้อ ไปหาหมอมาแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้ว ไปก็ยากฝนก็ตก เอารถไฟฟ้าไปครึ่งทาง ไปบ้าน น้องเจนจันศาลาน้องเจนจันครึ่งทางให้เขาไปรับน้องเจนจันตรงนั้น ไปเรียบร้อยแล้วอยู่บ้าน อยู่ คลินิกหมอไป เดี๋ยวที่ลูกเอ้ย ใครอ้อนหลวงปู่จังเลย มา อ้อนหลวงปู่หาวิธี มาให้น้องเหมียวอ้อนดีกว่า เอาอาหารมาล่อเลยลูกกินอาหารจะได้ไม่อ้อนมา เอามานี่เลยมาเร็ว เอามาเร็ว กินอิ่มแล้วผมไม่กวนนะ คงจะหิวอยู่ คงจะหิวนะเลยกวน มาเลยมา หิวใช่ไหมลูก หิวใช่ไหม หิวก็กินเลยกินเลยกินเลย มา อ้าวกวนตกทำไมนะ ไอ้หิวก็มากินลูกจะได้ไม่อ้อนหลวงปู่นะอ้อนจังเลย เด็กน้อยอ้อนหลวงปู่นะ เราไม่กินอาหารลูกไม่กิน ไม่กินเลย ไม่จะกินกับพี่เขาก่อนก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กินกันมันอ่ะ ฮะกินเปล่า ลูกให้กินได้ไงลูก กินแล้วอ้อนทำไม กินแล้วไม่ต้องร้องสิกินแล้วกินเลยเร็ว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  กูจะเก็บถ้วยชามไปล้างแล้ว เก็บของเก่าไปล้างก่อนลูกของใหม่กินของใหม่นะ กินของใหม่นะ นี่นี่นี่ นะน้องเล็ก ง่ายเด็กอ้อนหมดเลยเด็กอ้อนหลวงปู่จัง งานไม่ได้ละ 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 เดี๋ยวไปอยู่นั่นไปอยู่นั่น ไม่มีอ้อนหลวงปู่กันเลยทำงานไม่ได้เดี๋ยวหลวงปู่ให้ เอาอาหารให้เขากินก่อน ถ้าเขากินอิ่มแล้วคงไม่กวนแล้วนะ เด็กน้อยเด็กน้อย แล้วก็อ้อนแล้วก็อ้อน เกินปีนไปเล่นกันแล้วเนาะ เล่นตรงนั้นเนอะไปอ้อนหลวงปู่นะ ไม่ต้องอ้อนไม่ต้องอ้อนกินแล้วลูกกินแล้วลูก หลวงปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะปู่ขอทำงานก่อน ทำงานก่อนจะได้ไม่เพราะว่าพะวงหลายอย่าง ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านเนาะที่ได้รับรู้รับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆที่หลวงปู่ได้ ทำได้ถ่ายให้ดูอาจจะถ่าย ดูไม่ทุกจุด ทุกส่วนทุกงาน ให้ได้ดูได้ชมไปบางงานเนาะบางงานดูแล้วก็ เหนื่อยบางงานดูแล้วก็สบายใจบางงานดูแล้วก็เครียด <laughs> ก็สิ่งที่ไหนเครียดๆก็ปล่อยวางเนาะปล่อยวาง อย่าไปคิดมันมาก <laughs> ทุกอย่างก็เป็นไปตาม ธรรมดา ธรรมดาของ ธรรมชาติ ธรรมดาของธรรมชาติครับ ก็ ดูแลกันไปเนาะ ดูแลกันไปเท่าที่ดูแลไหว เมื่อถึงเวลาที่ไหนที่ มันจะเป็น มันไม่ไหวแล้วก็คือไม่ไหว อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ทุกอย่างก็เป็นไปตาม กฎแห่ง ธรรมชาติ เป็นสัจธรรม ล้วนแล้วเป็นสัจธรรม หลวงปู่ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วแหละ ดูคนเดียวทำคนเดียวหลายงานหลายอย่าง เริ่มจะไม่ไหวแล้ว ก็ฝากบอกทุกท่านทุกคนที่จะเอาแมวให้หลวงปู่เลี้ยงหรือเอาหมามาให้หลวงปู่เลี้ยงนะ ก็บอกตรงๆเลยว่า ดูแลไม่ได้ดีเท่าที่คิดนะ เพราะสังขารหลวงปู่ก็เริ่มโรยราลงไปเรื่อยๆแล้วนะ ดูแลไม่ได้ แต่ที่คิดว่าฝากพระไว้วัดจะดูแลได้อย่างดี จริงๆแล้วหลวงปู่ดูคนเดียวไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวจริง ที่ทำทุกวันนี้ก็ทำด้วยใจ ด้วยใจเมตตา ใจปรารถนาให้เขามีความสุขกันแหละ แต่เขามีความสุข อาจจะได้ไม่เท่ากับที่ทุกคนมีความพร้อมเลี้ยงนะ หลวงปู่ไม่มีความพร้อมมาเลย ทุกอย่างนี้ต้องอาศัย FC ทั้งนั้นน่ะ อาศัย FC หลวงปู่ใช้เพียงแค่พละกำลังที่มีอยู่เพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะ ดูแลกันไปนะ แค่ทำความสะอาดบ้านช่องห้องหอนี่ก็ดูลำบากเลยแหละ ไหนจะกิจของสงฆ์ ไหนจะงานโน้นงานนี้อีกเนาะ งานดูแลวัดวาอารามอีก ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเทอญครับ เดี๋ยวปู่ขอยุติไว้เท่านี้นะ จะเก็บกวาดบ้านก่อน รกบ้านรกจังเลย มันรก แมลงวันก็เยอะ เศษอาหารตกหล่นเต็มหมดเลยเนาะ ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ